เมื่อกี้นะคะ หนูล้ม นี่ เป็นแผลเลย
Brianna.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันกับ Brianna's Secret Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาตามติดชีวิต Brianna หนึ่งวันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าหนูทำอะไรในหนึ่งวันบ้างค่ะ ดูกันเลย อย่างต่อไปที่หนูจะทำนะคะก็คือ เลือกเสื้อผ้าค่ะ นี่ เยอะมากเลยค่ะ อืม ต่อไปนะคะหนูก็จะอาบน้ำแปรงฟันค่ะ ทาดา ถึงอือ อือ อ่ะ โอเค <laughs> ต่อไปนะคะหนูก็จะต้องใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ <laughs> นี่นะคะ คอนแทคเลนส์ โอเคเพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ มองเห็นหรือเปล่า มองเห็นแล้ว เย้ ทาดา โอเค เดี๋ยวเรามากินซีเรียลกันค่ะ โอ้ย และค่ะ นม อันนี้ หนักมาก ก็หนูขอให้ไม่ เออ ทำหกนะคะ สุดยอด นี่นะคะ อืม ดูน่าทานมากเลย อืม อร่อย พอหนูกินเสร็จนะคะ หนูก็จะพาคัพเค้กไปเดินเล่นค่ะ คัพเค้ก you wanna go outside? Do you wanna go outside? Yeah! Yeah! คัพเค้ก เดี๋ยวก่อนคัพเค้กอย่าเพิ่งไป พี่ต้องใส่รองเท้าก่อน โอเค ปิดประตู ปิด โอ้ย <laughs> ปิดประตู โอเคคัพเค้กไปเลย วิ่ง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 คุณหมอของคัพเค้กบอกว่าต้องเดินทุกวันนะคะ เพราะว่าขาคัพเค้ก จะได้หายแล้วก็แข็งแรงค่ะ คัพเค้กวิ่ง โอ้ยคัพเค้กคัพเค้กไปเร็วมากเลย ดูต้นไม้สิคะ ต้นไม้สวยมากเลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้ เริ่มร้อนแล้วค่ะ แล้วเรา เรากลับบ้านดีกว่า ดีไหมคะคัพเค้ก คัพเค้กบอกว่าไอ้ฉันไม่ร้อน ฉันอยากเดิน ดม ดม โอ้ คัพเค้ก คัพเค้ก มากลับบ้าน มา คัพเค้ก คัพเค้กวิ่ง โอ้ย ถึงบ้านแล้ว คัพเค้กเค้ก อือ โอเค เข้าบ้านเลยค่ะ หุย โอ้คัพเค้กดื่มน้ำเยอะมากเลยค่ะ นี่ นี่คัพเค้ก เอาอ๋อ ตอนนี้นะคะหนูก็จะ ขึ้นไปข้างบนไป เรียนออนไลน์แล้วนะคะ เย้ หนูนะคะไม่ค่อยชอบเรียนออนไลน์เลยค่ะ เพราะว่า เวลาเรียนออนไลน์รู้สึกว่ามันแบบว่าคุยกับคุณครูไม่ได้เลยค่ะ หนูชอบไปโรงเรียนมากกว่า หนูคิดถึงเพื่อนมากเลยค่ะ หนูนะคะมีมีหลาย ชนิด อ่า subject นะคะ แล้วอันที่หนูไม่ชอบมากที่สุดคือคณิตศาสตร์ค่ะ math โอ้ย หนูนะคะ I can't do math. I'm very bad at math. Oh uh, all the other subject หนูโอเคนะ หนูก็ปิ้งปิ้งปิ้ง A A A ได้เกรดสี่เลย เกรดสี่เกรดสามแต่แต่คณิตศาสตร์นะคะแบบ ไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ข้างนอกกำลังฝนตกอยู่นะคะ อ่าเพื่อนๆน่าจะมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่ามัน ฝนตกอีกแล้ว หนูนะคะก็เรียนออนไลน์เสร็จแล้วนะคะเย้ แล้วตอนนี้หนูก็เริ่มหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างไปกินแล้วนะคะ หนูจะกินแซนด์วิช พี บี แอนด์ เจ อืมหนูหิวมากเลยค่ะ อืม อร่อย ต่อไปเดี๋ยวหนูจะช่วย daddy กับงานบ้านนะคะ อืม เออ เออ เสื้อผ้าเยอะมากเลยค่ะ โอ้ โอเคนะคะ หนูก็เอาเสื้อผ้าขึ้นมาแล้วค่ะ แล้ว ดูนี่สิคะ หนูเจอ ตันตัน อันนี้จะเป็นโฟลเดอร์อ่ารูปภาพเก่าของหนูค่ะ ที่หนูวาดเดี๋ยวเรามาดูกันไหมคะ <laughs> Sketchbook เก่า อันนี้มาจากปีที่แล้วค่ะ ตอนที่เรายังไม่ได้ไปอเมริกาค่ะ อืมฮ่า โอ้อันนี้หนูจำได้ อันนี้เป็นเอเลี่ยนที่หนูวาดนะคะ <laughs> ดูตลกมากเลยค่ะ แล้วก็มี Sad Kirby Kirby คือตัวนี้ค่ะ นี่เป็นตัวเกม เปิด อันนี้จะเป็นอีกเกมตัวเกมอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็มีอันนี้ <laughs> อันนี้ใครไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันค่ะ โอเค โอ้โห <laughs> เยอะมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็น Post-it note ที่หนูวาดนะคะ วาดเล่นๆ เวลาอยู่ที่ห้องไม่มีอะไรทำ เอ้ย ไม่มีอะไรทำ อันนี้นะคะ เป็น ตัวจาก เกมหนึ่งชื่อ เกมชื่อว่า Five Nights at Freddy's Security Breach ค่ะ นี่คือ Moon แล้วก็อันนี้คือ Sun นี่นะคะ ตาดา เดี๋ยวเรามาดู figure ของหนูบ้างค่ะ นี่นะคะ ตอนแรกหนูจะมีแค่ตรงนี้จะเป็น figure อนิเมะของหนูนะคะ แต่ว่าหนูเริ่มมีเพิ่มขึ้น หนูก็เลยต้องเอาของเล่น L L L ลงไปข้างล่างตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ อุ้ย ฝนตกอีกแล้ว โอ้ no ช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยมาก แบบว่า จริงๆวันนี้หนูอยากไป pump track นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูว่า ฝนตกจะหยุดหรือเปล่า เราจะได้ไป เพราะว่าวันนี้หนูอยากไป pump track มากเลยค่ะ ไปเซิร์ฟสเก็ต โอเค ฝน ฝน ฝนหยุดตก ฝนหยุดตก เราต้องร้องเพลง Rain rain go away come again another day if you don't I don't care โอเคร้องเพลงผิดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูก็จะมาเล่นเกม Just Dance ค่ะ เกมนี้เนี่ยหนูเคยเล่นเอาแบบว่าหลายปีที่แล้ว แล้วสนุกมากเลยค่ะ แล้วครอบครัวหนูวันคริสต์มาสซื้อ Just Dance Game สำหรับ Switch ให้นะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะมาเล่นค่ะ หนูยังไม่ได้เล่นเลยเพราะว่า เราตอนที่ไปอเมริกาเราก็ ขึ้นเครื่องบินไปอยู่ที่ hotel แล้วไม่มีเวลาเล่น วันนี้หนูจะเล่นครั้งแรกเลยค่ะ โอเค ปกติแล้วนะคะ หนูไม่ชอบเต้น แต่ว่าเกมนี้สนุกมากเลยค่ะ เพื่อนๆคะจำได้ไหมคะ เพลงนั้นอะที่เราร้อง Rain Rain go away come again another day ใช่ไหมคะ ดูสิคะ ไม่ฝนตกแล้วค่ะ เย้ แปลว่าเราไปที่ pump track ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวหนูนะคะก็จะเตรียมตัวไปที่ pump track แล้วค่ะ ไปกันเลย ถึงแล้วค่ะ นี่นะคะเรามาถึง pump track แล้วนะคะ นี่หนูมี surf skate หนู เย้ แล้วสกายเลอร์กับ daddy อยู่ตรงนี้ค่ะ
เอ้สวัสดีครับ
สกายเลอร์ เอ ก่อนที่เราจะเล่นนะคะ เราก็ต้องใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ อย่างอื่นด้วยนะคะ เราต้องปลอดภัยก่อนค่ะ ทาดา ว้าย นี่นะคะเซิร์ฟสเกตของหนู คนนี้เนี่ย หนูตั้งชื่อว่า Miss Yuki สเก็ต เซิร์ฟสเก็ตบอร์ดของหนูเนี่ย ชื่อว่า Miss Yuki ค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะหนูก็จะลองอ่าเข้าไปใน bowl นะคะ หนูรู้ว่าเขาทำกับสเก็ตบอร์ดแต่ไม่แน่ใจกับเซิร์ฟสเก็ตนะคะ เมื่อกี้นะคะ หนูล้ม นี่ เป็นแผลเลย แต่ว่า เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็นอนค่ะ ตอนนี้เราก็จะมากินพิซซ่ากันแล้วนะคะ นี่พิซซ่า
โอ้
โอ้ โอ้โอ้
Okay.
พิซซ่าขอบคุณค่ะ เอาคัพเค้กคัพเค้กกระโดดขึ้นตอนไหนเนี่ย โอ้คัพเค้กลงไป อืม ต้องทำเหมือนในโฆษณานะคะ อืม แล้วก็มีลม พิซซ่า โอเค โอเค โอ้ย ได้แล้ว นี่นะคะ เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่า นี่ แล้วอันนี้นะคะเราก็ทิ้งได้เลยค่ะ เพราะว่าอ่า อันนี้เป็นคอนแทคเลนส์ใช้แค่หนึ่งวันค่ะ ก็ ตอนนี้นะคะหนูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย